บันทึกรายการค้าระบบขายนะคะ บันทึกขายเชื่อสินค้าค่ะ รายละเอียดคือวันที่ 2 มกราคมขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ หัวเว่ย P8 Max ราคาเครื่องละ 16,300 บาท จำนวน 15 เครื่อง ให้กับร้าน People Phone โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิงนะคะ SI 0001/00002 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคีย์กันในระบบกันเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่ระบบค่ะ ให้เราเลือกที่ระบบขายนะคะ และรับจองสินค้า คลิกที่ Workflow ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกเอกสารที่เราจะทำการบันทึกนะคะ ในข้อนี้คือการเราจะคีย์ invoice ขายค่ะ เราก็จะเข้าไปที่ invoice ของสินค้าค่ะ จะมี 1.1 เป็นขายสดนะคะ แต่ในที่นี้เราจะเลือก 1.2 เป็นขายเชื่อค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ สาขานะคะ สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารนะคะ จะเป็นขายเชื่อสินค้าถูกต้องแล้วให้เรากดโอเคค่ะ คลิกที่โอเคค่ะ มันจะมีเอกสาร1รายการนะคะ คือเราบันทึกมาจากยอดยกมานะคะ ถ้ายังไม่มีรายการนี้นะคะ ให้เรากลับไปบันทึกยอดยกมาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาบันทึกรายการนี้นะคะ ในที่นี้เราจะกด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ จะเป็นการ running ของโปรแกรมเองค่ะ เราจะมาเริ่มใส่กันที่วันที่เอกสารนะคะ ให้เราใส่ 02 ค่ะ 01 ค่ะ 58 นะคะ ชื่อย่อของลูกค้านะคะ ในที่นี้เราจะลองใส่จุดนะคะ แล้วก็ enter จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกร้าน People Phone ค่ะ ให้เราคลิกที่เลือกนะคะ ยอดขนาดนี้เป็น 00 บาทนะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีนะคะ ให้เรากด Yes เพราะว่าเราทำการบันทึกมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ชนิดของแวตนะคะ เป็นชนิดที่ 1 7% ถูกต้องแล้วค่ะ หน่วยเงินเป็นบาทถูกต้องแล้วค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะมาเริ่มใส่รายละเอียดสินค้าในช่องของตัวทีค่ะ ก็จะใช้เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ คือเลข1 ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างให้เราใส่เป็นจุดแล้วก็ enter ก็ได้นะคะ ใส่จุด มันก็จะขึ้นมาให้ แต่ในที่นี้เราจะเลือกเป็นสินค้าสำเร็จรูปค่ะ ให้เรากดเลือก รหัสสินค้าในที่นี้ไม่ได้กำหนดมานะคะ แต่จะบอกชื่อของสินค้ามานะคะ ให้เรากดจุดแล้วก็ enter เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็เลือก ในที่นี้จะเป็นหัวเว่ยนะคะ ให้เรากดเลือกค่ะ ราคาขายต่อหน่วยจะเป็น 16,300 บาทนะคะ จำนวนที่เราจะขายในที่นี้ก็จะเป็น 15 เครื่องนะคะ ให้เรากด Enter ค่ะ พิมพ์ 15 แล้วก็กด Enter แล้วก็จะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เรากดที่โอเคค่ะ ทางระบบจะทำการรวมยอดมาให้เราแล้วนะคะ จะมีการรวมยอดของจำนวนของสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการคิด VAT มาให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมียอดสุทธิมาให้เป็นจำนวนเงิน 261,615 บาทนะคะ เมื่อเราทำการบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด F10 เพื่อบันทึกอีกทีหนึ่งค่ะ โปรแกรมจะทำการบันทึกบัญชีแยกประเภทให้เห็นนะคะ หลังจากที่เราเซฟเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรากด F10 เพื่อบันทึกอีกทีหนึ่งค่ะ ในการทำงานจริงๆนะคะ เราจะพิมพ์เอกสารนี้ไปพร้อมกับสินค้านะคะ เราจะมาลองพิมพ์กันดูโดยการกด Yes ค่ะ เลือกเป็นต้นฉบับถูกต้องแล้วให้เรากดโอเคค่ะ ให้เรากด Print นะคะ เพื่อปริ้นใบเอกสาร ก็จะได้รูปร่างหน้าตาเอกสารเป็นตามนี้นะคะ มันจะย่อแล้วก็ขยายได้ก็กดตรงนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาเอกสารก็จะเป็นตามนี้ค่ะ เมื่อเราดูเอกสารเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากด Escape เพื่อออกค่ะ เราจะไม่ทำการบันทึกอะไรแล้วนะคะ ให้เรากด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ให้กด Yes ค่ะ ก็จะได้ใบเอกสาร หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ รายการยอดเงินก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการบันทึก invoice ขายเชื่อค่ะ ให้เรากด Escape เพื่อออกค่ะ